ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตั้ม Gen Y Life นะครับกลับมาอีกครั้งใน เกมที่ชื่อว่า Summoner War ผมก็ไม่ได้ทำคลิปมานานนะครับ ปีนี้ก็ปี 2022 เดือนเมษาแล้ว ก็เลยมาทำคอนเทนต์ นะครับ Summoner War นะครับ Arena Sky Arena rerun ใหม่อีกรอบนึงนะครับ ปี 2022 เล่นตอนนี้ยังทันไหมก็บอกว่าทันทุกกรณีแหละครับ เป็นเกมที่ทำให้รู้จักการวางแผนการคิดล่วงหน้านะครับ สำหรับเกมทุกเกมแล้วนะครับ ก่อนที่จะเริ่มเล่นนั้น สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการ reroll หา ตัวละคร ดีๆ สักตัวนะครับสำหรับผมได้ 5 ดาวก็เพียงพอแล้วนะครับ ต่อไปก็จะมาทำการ นะครับรี ID เพื่อให้ทุกคนรู้นะครับว่ารี ID ทำยังไงบ้างนะครับ ครับก็กดมาที่นะครับ ด้านมุมซ้ายบนสุดที่เป็นชื่อของเรานะครับ กดมาที่ตัวเลือก แล้วกดลบบัญชีข้อมูลนะครับ แล้วก็จะมีตัวเลขให้ใส่ 816250 816250 เสร็จแล้วทำการ reset กด reset ไปเลยครับ มันก็จะบอกว่ากำลัง reset นะครับ สำหรับการ re ID นั้นดียังไงนะครับ Gen Y Life แล้วก็เราก็ตั้งชื่อนะครับ กดโอเค มันก็ยังจะเข้ามาที่ หน้าจอเกม ตามนี้นะครับ เราก็เล่นตามเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆนะครับ ข้อสำคัญที่สุดคือเราต้องเล่นให้จบด่าน นะครับ มาเริ่มแรกมามันก็จะให้ทำการ กด skip ไปเรื่อยๆนะครับ เก็บมานานะครับทำการ summon คัมภีร์ธรรมดากด summon ไปหนึ่งที ก็จะเป็นโฮฮานธาตุไฟนะครับ ต่อไปนะครับ summon อีกทีหนึ่ง คัมภีร์เวทมนต์ธรรมดา สำหรับ2ใบนี้มันก็จะพลิกตัวมาให้เลยนะครับ เป็น fairy ธาตุน้ำนะครับ หลังจากนั้นแล้วเรากดไปที่แท่น เปิดพื้นที่ใหม่ ปลดล็อกโอเค กดต่อสู้ ป่ากาเรนนะครับ แล้วก็ไปเลือก มอนของเรา2ตัว แบบรวดเร็ว ปรับความเร็วไปที่3นะครับ เพื่อที่จะได้ทำการโจมตีเร็วๆนะครับ ถ้า1จะช้ามากนะครับ ต่อไป ด่านแรกก็จะมีแค่2ตัวเท่านี้ เรียบร้อยกด Victory ผ่านมาได้นะครับ ต่อไปกด summon เนื้อเรื่องก็จะให้ summon คัมภีร์ธรรมดา1อัน กดไปเลยครับก็จะได้เป็น พเนจรธาตุลมมา มันก็จะโชว์บอกว่าธาตุของเกมมีธาตุอะไรมั่งก็คือน้ำไฟลมแล้วก็แสงมืดนะครับ ต่อไปมันให้เข้ามาที่ จัดการ rune นะครับแล้วก็กดใส่ rune ไป เริ่มต้นเกมมันก็จะให้เราทำคร่าวๆประมาณนี้แหละครับเพิ่มระดับ rune กดสร้างวงแหวนเพิ่มพลังนะครับกดใช่กดไป ทำการเพิ่มพลัง monster ปึ๊บ นะครับเพิ่มพลัง กดเห็ดเข้ามาแล้วก็เพิ่มพลังเลยครับ เรียบร้อยนะครับกดไปดูที่ quest สำรวจป่ากาเลนนะครับ ช่วงนี้เราก็ต้องพยายามไปถึงด่าน 5 เพื่อที่เราจะกด auto play ได้นะครับ กดต่อสู้ป่ากาเลนนะครับ มันก็จะบอกมาว่าด้านบนมีสิ่งที่ drop อะไรบ้างถ้าจบ ป่ากาเลนในระดับ normal นะครับก็จะได้ Avenger 3 ดาว ใส่ไปครับธาตุลม ด้วยความรวดเร็วนะครับ สำหรับการ reroll รอบนึงก็จะใช้เวลาประมาณ 10 นาทีต่อ 1 ID นะครับเพราะฉะนั้น คร่าวๆแล้วแนะนำว่าควรจะมี 3 อีเมลนะครับเพื่อทำการ reroll ให้มันเวลา run ไปได้ สำหรับการรี1รอบ1รอบนะครับ3อีเมลก็เพียงพอแล้วนะครับ ต่อไปครับด่านถัดไปทำเวลาครับทำเวลา ด่านนี้ก็จะมีทั้งหมด2 wave นะครับเห็นไหมครับ2/2รีบเคลียร์ไปครับ งานแรกเกาะแตกติดเกาะแตกครับใช้ท่า2กัดก็เกือบตายแล้วครับ เรียบร้อยผ่านไปอีก1 wave นะครับ ต่อไปกดด่านถัดไปนะครับ หรือว่าเราจะมาใส่ rune ก่อนก็ได้นะครับมันก็จะอธิบายว่าตัวละครเรา rune ใส่ยังไงบ้างกดพลังกดใส่ไป ใส่ไปครับต่อไป ด่านที่4เดี๋ยวด่านหน้าก็จะสามารถ auto play ได้แล้วนะครับ ที่เราต้องการก็คือเล่นให้จบ6 7 ด่านนะครับ เราก็ไปเอาสกอร์6 4 6 2 นั่นแหละครับ สกอร์ 11 ไปนะครับพยายามกดให้ได้ 5 ดาว สัก 1 ตัว นะครับ ถ้าใครหวังตัวอะไรไว้ก็ลองกดดูถ้าได้ตามหวังก็ เล่นเลยหรือว่า ถ้าได้ 5 ดาวแล้วพอใจก็แนะนำให้เล่นต่อได้เลยนะครับ 5 ดาวเปิดมาไว้อุ่นใจนะครับแต่ว่า ถ้าเป็นตัวที่ดี พาเริ่มต้นเกม แล้วทำให้เกมไปไวได้ ก็ยินดีด้วยแต่ว่า ส่วนมากก็จะได้ตัวที่ ไม่ค่อยอยากได้กันนะครับก็แนะนำว่า เล่นไปก่อนก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวหลังๆมา ก็จะเปิดได้ 5 ดาว แต่ว่าแนะนำว่าเกมนี้มันค่อนข้างจะเกลือนะครับ ก็อาจจะสมหวังบ้างไม่สมหวังบ้างนะครับเนี่ยครับกดออโต้ได้แล้วครับ แตะศัตรูระหว่างต่อสู้เพื่อ เน้นการโจมตี นี่ครับ นะครับธาตุไฟมันก็จะตีธาตุไฟนะครับธาตุลมก็จะตีธาตุน้ำนะครับ ธาตุแต่ละธาตุจะตีตัวที่ชนะธาตุนะครับยกเว้นแต่ว่าตัวนั้นมีการเกิดเกราะแตกเกิดขึ้นนะครับ ศัตรูอาจจะไปโจมตีตัวที่เกราะแตกครับ รีบครับรีบทำเวลา สำหรับเกม Arena War นะครับก็ Arena Summoner War Sky Arena ก็เปิดมาเป็นเวลา 8 ปีแล้วนะครับเป็นเกมที่เก่าแก่มาก เล่นเกมอื่นมาหลายเกมสุดท้ายก็ วนเวียนกับเกมเดิมเพราะว่าเวลา มัน สามารถกดออโต้ได้อะไรได้แล้วก็ผมมีความรู้พื้นฐานค่อนข้างจะ เยอะแล้วแม้ว่าจะมีอะไรเปลี่ยนไปบ้างก็ตามนะครับแต่ว่า ก็ใช้ความรู้พื้นฐานเดิม สำหรับเกมนี้แล้วคร่าวๆเดี๋ยวหลังจากนี้หลังจาก rerun ไปก็ reroll จะมาทำการ ผ่าน dungeon ของยักษ์มังกรแล้วก็ Necro นะครับถงธาตุเหล็กแล้วก็ อีกอันนึง น่าจะชื่อ finisher สักอย่างนะครับ เพื่อทำให้ ID โตแล้วก็เล่นต่อๆไปนะครับ เดี๋ยวถึงด่านสุดท้ายแล้วใส่รูนก่อนเพื่อเพิ่มความง่ายมากขึ้นนะครับ ใส่ไปเลยครับ เดี๋ยวเคลียร์ด่านนี้เสร็จก็ไปกด top score นะครับแล้วก็จะทำการ สุ่มว่าจะได้มาเพื่ออะไรบ้างนะครับ ผมเองก็จะ ทำให้ดูว่าคนเราดวงไม่เท่ากันนะครับว่าผมใช้เวลา เปิดกว่าจะได้ค่ามา คนแรกเนี่ย รีไปทั้งหมดกี่ครั้งนะครับ บางคนก็อาจจะครั้งเดียวได้เลย2ครั้งได้เลยหรือบางคนก็เป็น10รอบกว่าจะได้ นะครับมันก็บอกว่า quest เสร็จสมบูรณ์เคลียร์ป่ากาเลนโตเรียบร้อยนะครับ กดไปที่หน้าจอ มาแล้วครับเอเลนเจอร์เดี๋ยวมันก็จะไปอยู่ในกล่องด้านหน้าของเรานะครับ เนี่ยครับกดวิธี Summoner ครับกดรับนะครับ คูปองแพ็กเกจพรีเมียม1นะครับ กดมาฟรี1ครั้ง นะครับกดปุ๊บ มันจะให้เข้ามาหน้าวิธี Summoner รับกดรับที่กล่องเลยครับ11อันนะครับแล้วก็ตังค์150,000แล้วเราก็มาสุ่มกันเลยครับ ครับ ผ่านแล้ว1ครั้งนะครับดูว่าได้ตัวอะไร สนับได้เลยนะครับ ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ผ่าติดกันเลย เบรดแดนเซอร์ธาตุน้ำนะครับก็ไม่ค่อยได้ใช้เช่นกัน เรียบร้อยจบภารกิจนะครับก็สรุปว่าเกลือ นะครับ ก็ต้องทำการ รีเพื่อให้ได้ตัวละครตามที่เราหวังต่อไปนะครับสำหรับคลิปแรกของปี 2022 Summoner War Sky Arena ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวต่อไปจะมาทำว่า EP 2 คือพาผ่านด่านต่างๆนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ
Two, three อ้าว
นะคะกดไลค์กดแชร์ให้ป๊าป๊าด้วยนะคะ และกดกระดิ่งด้วยค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายและกดกระดิ่งด้วยค่ะ ดูสิเขาน่ารัก